สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปหาเห็ดเด้อพี่น้องจ๋าเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้มาหาเห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคาพี่น้องพู้นน่ะ หาง่ายง่ายมันก็สิออกอยู่อั่นในหม้องที่เพิ่นปลูกต้นยูคาเนาะพี่น้องจ๋านี่เป็นครั้งแรกที่ยายนางไปเก็บเห็ดยูคาเนาะพี่น้องจ๋าพู้นปื๊ดเสียดายพี่น้อง มันมีแต่ดอกเฒ่าๆเบิ่งติล่ะพู้นกะเลือกเอาแต่ดอกหนุ่มๆมันพี่น้องจ๋าเบิ่งน่ะโอ้บางหม้องก็เป็นกองเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เด้พี่น้องพู้นเลือกเอาแต่ดอกงามๆมันพี่น้องจ๋าพู้นโอ้ยมีอีกบ่มีอีกบ่พู้นได้พอแกงเลยพี่น้องจ๋าหาอีกหาอีกมีอีกบ่มีอีกบ่นั่นมีพี่น้องพู้นพู้นเลือกเอาเลือกเอาเนาะพี่น้องจ๋าโอ้ยพู้นเฮ้ยออกเป็นเป็นเป็นซ้อนๆกันอยู่เด้พี่น้องเลือกเอาแต่ดอกงามๆดอกมันเฒ่าก็บ่เอาเนาะพี่น้องจ๋าหาอีกหาอีกมีบ่มีบ่โอ้ยพู้นพู้นพี่น้องเลือกเอาดอกน้อยๆงามๆแข็งๆดอกเฒ่าๆเนี่ยดีอยู่อย่างมันออกแต่อยู่ในป่ายูคาเนาะพี่น้องต้องเอามาต้มเอ่อได้ได้ความรู้มาต้มใส่อิหยังล่ะต้มใส่เบกกิ้งโซดาเนาะจ้ะพี่น้องน้ำเดียวเทื่อเดียวแค่นั้นล่ะหายขมแต่ว่าอันนี้โอ้ยพี่น้องอันนี้หมู่ใหญ่คักพู้นแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแรงพี่น้องก็เลยเอาบ่ได้พู้นเลือกขึ้นมาดอกใดก็ดอกเน่าๆเฒ่าๆล่ะพี่น้องเสียดายเสียดายพู้นเลยบ่ได้ซ้ำพี่น้องจ๋าเพิ่นก็มีหลายสูตรเนาะพี่น้องนี่ขนาดเอามาก็ยังเอ่อเฒ่าเฒ่าพี่น้องขนาดเลือกเอาแล้วเนาะนี่ยังมีอยู่อีกยังมีอยู่พี่น้อง นี่ เลือกเอาแต่ดอกงามๆ แซ่บพี่น้องขมอำลำเบิ่งพุ่นเด้อพี่น้องโอ้ย เก็บไปเก็บมาก็ได้บักหลายผู้พี่น้องเต็มกระตาแต่ว่าไม่แต่ดอกเฒ่าๆยังมาเลือกเอาอีกที่หนึ่งเนาะค่ะอันนี้คือคือเอ่อทริปแรกเนาะค่ะพี่น้องทริปต่อมาก็มาหาเห็ดเผิงพี่น้องนี่โอ้ย พี่ ได้ละได้ละดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ดอกเฒ่าก็เอาพี่น้องจ้าพุ่น ปื้ยดอกบักใหญ่ พุ่นอุ้ยดีใจคักหลาย หาจน ตาสิโดนพี่น้องกว่าสิได้แต่ละดอก นี่มาเจอเห็ดอีหยังน้อบาดนี้ ก็คิดว่าเป็นเห็ดปวกฟ้านพี่น้อง พูน ขาเพิ่นเป็นจังซี่เนาะก็นึกว่าเป็นเห็ดปวกฟ้านพอมาฮอดบ้านอ่าเพื่อนบ้านเพิ่นบอกว่าบ่แม่นก็เลยเอาถิ่มพี่น้องนี่เจออีกแล้วเจอเลย เห็ดเผิงจักเห็ดเผิงหยังพี่น้องขอให้เป็นเห็ดเผิงเนาะค่ะ นั่น โอ้ย มันหายากเด้พี่น้องกว่าสิได้แต่ละดอกนี่ มันบ่คืออยู่เทิงภูเทิงเขาที่เพิ่นเขาเจ้าไปเก็บอันเฮ็ดคลิปเนาะอุ้ยเป็นตะม่วนนี่เจออีกแล้วพี่น้องจ้ะ โอ้ย มักคักพี่น้องไปเก็บเห็ดพูนมันก็มีแมงมีบงกือมีอีหยัง ไปกินเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นธรรมชาติของเห็ดอยู่ล่ะเจออีกแล้วพี่น้องจ้ะ อืม มีแต่ดอกเฒ่าๆพี่น้องเอ้ยนี่ดอกเฒ่าปานนี้ก็ ก็เอาเด้พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันหายาก หายากอีหลีนี่ เอามาแกงก็แซ่บเด้เฒ่าก็ก็ก็เอาพี่น้องเพราะว่ามันหายากหาอีกหาอีกมีบ่พูนพี่น้อง พูน สองดอกสองดอกบักใหญ่พูน เห็ดเผิงเห็ดเผิงเห็ดเผิง โอ้ยกำลังดีพี่น้องบ่ทันเฒ่าแห้งปานใดนั่น โอ้ยดีใจใจเต้นตุบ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 พี่น้องเอ้ย ดีใจแห้งหลายได้เห็ดเผิงพูน มักหลายพี่น้องมักเก็บเห็ด มันลุ้นดีเนาะพี่น้องจ๋าว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้อีหยังจังซี่เนาะ พูนพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว พูนพูนพูนแวบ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 ดอกเหลืองๆพูนพี่น้อง ปาด ดีใจคักดีใจคัก ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ พูนโอ้ ก็ ก็เกือบเฒ่าแล้วเด้พี่น้องจ๋าพูนถ้าเป็นทางอื่นหมู่บ้านอื่นเขาเจ้าก็สิบ่เอาแล้วล่ะเขามีสิทธิ์เลือกเนาะแต่ว่าเราบ่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่ามันหายากเด้อพี่น้อง พี่พูน มาเก็บเห็ดซอยกันเด้อพี่น้องจ๋า พูน ปาด ดีอกดีใจหลาย นี่ได้ซ้ำเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวหาไปอีกเบิ่งสิมีอีกบ่พี่น้อง ย้ายหม้องไปหม้องอื่นเนาะค่ะว้าย พี่น้องจ้ะโอ้ย โอ้ย เอามาเพิ่มเอามาเติมกันเนาะค่ะ พู้นอยู่ข้างในพู้นอีกโอ้ย บ่ได้มาหาเพิ่นเนาะเพิ่นละเกือบสิเฒ่าแล้วพี่น้อง คันแม่นมื้ออื่นก็คือสิเน่าแล้วพี่น้องจ๋านี่เจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่น้อง นั่น โอ้ย ดอกหนุ่มดอกเฒ่าดอก แก่ดอกจั่งใดก็เอาพี่น้อง เก็บเห็ดได้คือเจ้าของหลายพู้นได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วเห็นอีกแล้วอู้ย นั่น เห็ดเผิงค่ะพี่น้องเห็ดเผิงเห็ดเผิง ได้คือสิพอแกงแล้วพี่น้องจ๋า พู้นเห็ดหยังนะพี่น้องโค้งโยงอยู่พี่น้องจ๋าปานเสา ไฟฟ้าเอาโลดเห็ดเผิงซาดพี่น้องจ๋าเห็ดเผิงซาดแม่นบ่น้อบาดนี้เอิ้นถูกบ่น้อ นั่น ดอกหนึ่งโคโลพี่น้องจ๋า อุ้ย เฒ่าแล้วล่ะก็เอาพี่น้องจ๋า เฒ่าปานใดก็เอา นี่ดอกสีขาวเห็ดหยังน้อบาด เห็ดหยังน้อโอ้เห็ดดินเห็ดหน้าขาวพี่น้องเอาเอาเบิดพอเห็ดหยังนี่เห็ดหยังได้พอได้อีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิงพี่น้องจ๋าเห็ดเผิงเห็ดเผิง เห็ดเผิงพูน อุ้ย คันแม่นมาหาเจอเมื่อวานก็คือสิกำลังดีเนาะพี่น้อง นี่ เห็ดนาแลพี่น้องเห็ดนาแลโอ้ เห็ดรวมเห็ดสารพัดเห็ดพี่น้องจ๋า อืมโอ้ยดีอกดีใจ ได้แกงบักไงละตัวนั้นเนาะ นี่ก็เห็ดเผิงพี่น้อง โอ้ยเฒ่าคักพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายายนางก็เอาพี่น้อง หม้องใดที่มันเน่ามันนี่ก็เอาออกเอาถิ่มเนาะค่ะ เหลือโตนเจ้าของหลายเนี่ยมันบ่ได้บ่มันหายากพี่น้องก็เลยเอาเนาะค่ะ ก็อย่าว่ากันเด้อผู้ที่เพิ่นเฮ็ดได้หลายเนาะค่ะ นี่เจออีกแล้วพี่น้องจ๋านี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ก็สิเฒ่าคือกันเนาะจั่งใดน้อบาดนี้มาลุ้นซอยกันโอ้ยพี่น้อง เฒ่าคือกัน อันนี้ก็คือขาก็สิเอาบ่ได้แล้วนั่นน่ะ ก็เอาหม้องที่มันเละๆเอาหม้องที่มัน กินบ่ได้อะถิ่มเนาะค่ะพี่น้อง ก็เอาหม้องมันแข็งๆพู้ยพู้นน่ะพี่น้องจ๋าสะปานนี้ยายนางก็เอาเนาะพู้น โอ้ยนี่เป็นหยังเห็ดอิหยังเห็ดเผิ้งเขาเพิ่นว่าเนาะเห็ดเผิ้งหวานเห็ดเผิ้งหยังยายนางก็จำบ่ได้พี่น้องเนี่ย อุ้ยได้ดอกเดียวดอกงามงามซ้ำพี่น้องจ๋าพู้น ปุ้ย งามคักดอกนี่พี่น้อง พู้นหาไปหามามาพ้อบั้งไฟพี่น้องจักบั้งไฟบ้านเพิ่นหรือบ้านโตมาตกอยู่ป่าเห็ดพู้นนะลำบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยพู้นบั้งไฟพี่น้องก็ส่ำเนี่ยพี่น้องได้เห็ดมีแต่ดอกเฒ่าๆเนาะค่ะสำหรับทริปนี้ไปหามื้อนี้หาเห็ดเผิ้งหาเห็ดรวมเนาะค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยกะภูมิอกภูมิใจเนาะค่ะได้เห็ดส่ำนี่กะโอเคละดีกว่าบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องได้มาละมาฮอดบ้านกะมาตัดขาเนาะค่ะพี่น้องตัดขาแล้วก็เอ่อล้างน้ำก่อนเนาะจ้ะพี่น้องล้างน้ำอ่าสำหรับมื้อนี้ก็สิบ่บ่บ่แกงเลยดอกเนาะพี่น้องจ๋าล้างแล้วก็สิอ่าคั่วไว้ต้มไว้เนาะพี่น้องแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้บัดยามเราอยากกินก็จั่งมาเอามาเฮ็ดกินเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ยังยังมีกับข้าวอยู่เนาะค่ะอ่าล้างเห็ดดีๆอยู่อย่างหนึ่งเนาะค่ะเห็ดผึ้งเพิ่นล้างง่ายพี่น้องจ๋าล้างง่ายแล้วก็บ่มีบ่มีดินติดเนาะพี่น้องบ่คือเห็ดเอ่อตั้งแต่ยายนางเก็บเห็ดมาเห็ดที่ล้างยากก็คือเห็ดเอ่อเห็ดหน้าแหล่กับเห็ดดินพี่น้องจ๋าโดยเฉพาะอ่าเก็บมื้อใดที่ฝนตกเนาะค่ะโอ้ยดินนี่เกาะเพิ่นติดดีขนาดพี่น้องแต่ว่าเห็ดผึ้งนี่ล้างง่ายพี่น้องจ๋ายายนางก็ล้างสองน้ำเนาะค่ะเนี่ยล้างแล้วก็เอามาต้มไว้เนาะค่ะพี่น้องแช่ตู้เย็นขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งยายนางไปเก็บเห็ดคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ